พามาเดินตลาดดีครับวันนี้ครับ ตลาดจีระ
วุ้นเส้นหมูล้วนค่ะ อะไรสดๆเป็นๆ3 โล
โล30สดๆอยู่เลย
3 โลร้อย
บรรยากาศตลาดครับตลาดจีระวันนี้คนเยอะมากครับ
สดๆอยู่เนาะ
ตลาดนัด
35 บาทด้วย
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
35 บาท
คือใส่กรอกไม่เป็นไร
เมื่อวานเพิ่งกินไปปลานิล เรียวไหมปลานิล เนี่ยโลเดียว3 ตัว35 บาท แล้วก็ขอบคุณค่ะ
คนเยอะจริง
ไม่มีแบงค์500
ไม่มีมีแต่แบงค์ร้อย
ผักสดๆต้นยี่หลอก ยี่หลอกปลา ไปตูกะเพราเงื่อนบัก เงื่อนมะอะไรเขาเรียกลืมไปแล้วแล้วบักแต้ว หน่อไม้ฝรั่ง มันผิดหรอกคือหน่อไม้ไทยป่ะเนี่ย หน่อไม้ฝรั่ง ผัดน้ำมันหอยครับสตอคอนบุรีครับ ชี สินค้าพื้นบ้านผักจากชาวบ้านมาขาย โอ้ลายดีพี่น้องสะออน ราคา5 บาท10 บาทนี้นะ ผักชีนี่ถูกๆนะ
ซื้อมาจากตลาดของบ้านปลูกไม่ได้หรอกค่ะตอนนี้
เจ๊ เรื่องของบ้านว่าแม่นตัว หน่อไม้ก็มีนะ
ปลูกเองค่ะหนูขาย2 กำ 15เดี๋ยวมันไม่หมดหรือเอากำเดียวก็ขายกำละ10 บาท
หน่อไม้กิน
อุ้ยไม่มัน2 กำ 15เถอะเขาขายกำละ10 บาท ขาย2 กำถือว่าถูกก็เราตัดเองตัดราคา
คนเยอะแท้ ข้างหลังก็จะเป็นขายของพวกของมือสองของใช้
30 40 บาท
เสื้อผ้าหน้าแพรนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตลาด
30 บาท อุ้ย ไอ้ขายถูกแล้ว กะหล่ำไหมจ้ากองละ20จ้า2 กำ 15รวมกับอันนี้ด้วยก็ได้ อันนี้กับเนี่ยรวมกันได้2 กำ 15หรือกำละ10 บาทเดี๋ยวมันไม่หมดอันนั้นไม่ได้แต่ผมแต่ เขาเป็นของบ้านใช่ค่ะมันเป็นของบ้าน
ไก่บ้าน140 บาท
เดี๋ยวมันไม่หมดต้องขาย
ตัวละโลนะ ปักปัง
ได้เอา35
140
เอาสัก35
170
แดงโลละ30เลย ไม่แถมไม่แถมของคนแล้วไม่
ขิงอ่อนกินกับส้มตำ ว้าวผักบุ้งมันหยดงาม ยาวเฟ้ยเลย กินแกงอีหลอกแกงโอ๊กกัน เผ็ด แง่ก็มี โอ้แง่หาได้ดีเลย คนเยอะมากครับคนเยอะมาก แล้วใครอยากมาเที่ยวตลาดพื้นบ้าน ของกินบ้านๆจะไปไหนอ่ะ นี่บักคอเอ้ยบักคอซื้อไปท่านได้กินตัวเนี่ย งาก็มัน
ไปกุ้งสด
ซื้อบักคอไปท่านกินอยู่ตอนนี้จะก็อยู่ใส่บุญ ฮะบักคอซื้อไปอยู่ใส่บุญ บักคอเขาซื้อไปอยู่ใส่วะ ก็ได้กินมัน
ก็เป็นหมูเอาใส่เองนั่นเหรอ
ฮะ หมูใด
หมูขาหมู
ที่ใส่หรอ
เดี๋ยวมันเอาไปซื้อ
คือบ่เห็นหรอ ขาหมูหนึ่งโลกว่าไหมก็เลย
ที่มันนี่ใส่บอกว่าเอา
แม่นบ่
ตายตายตาย
จังมือเหรอ
ก็หมูหวานอยู่
กุ้งก็ยังมีเลย
ก็ยังมี
กุ้งสด
กุ้งจ้ากุ้งจ้ากุ้งแม่จ้ากุ้งสดๆเลยจ้า
ขายยังไงจ๊ะเนี่ย
ถ้วยละ10 บาทจ้า
กุ้งสด
ขีดละ25จ้า
นี่ปลาทูย่างเลย มีเตาย่างเลย เจ้านี้จะขายประจำ ทีมงานหาย
เอาเลยค่ะ
ที่ท่าแตงโมลาย
หนักนะหนักนะ